ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเผชิญเนี่ยมันมีทั้งแง่บวกและแง่ลบ แต่ไอ้ความสมดุลเนี่ยมันทำให้เกิดความงดงาม ได้ดีเนี่ย อันเนี้ย ที่เราสมดุลได้เพราะมันเกิดความพอเพียงนะงั้นความพอเพียงในปรัชญาในหลวงเนี่ย มันคือความสมดุลนี่แหละความสมดุลเนี่ยสำคัญมาก ก็เรียกว่ารู้ประมาณเนี่ยคุณธรรมที่สำคัญอันหนึ่งเนี่ยที่เราเนี่ย ได้รู้จักคำว่ารู้ประมาณ คำว่ารู้ประมาณนี่สำคัญมากเลยนะรู้คนรู้ตนรู้งานรู้การรู้สถานที่รู้เวลาอะไรต่างๆเนี่ยในที่สุดแล้วเนี่ยมันเป็นเพียงข้อมูลในการที่เราจะมองข้อมูลทั้งหมด แต่โดยสรุปมันมาอยู่กับคำว่า รู้ประมาณ รู้ประมาณก็คือสมดุลนี่แหละใช่ไหมคือสายกลาง ของพระพุทธศาสนาในเรื่องของมัชฌิมาปฏิปทาก็สายกลางไม่สุดโต่งไปทางด้านขั้วใดขั้วหนึ่งสุขสุดโต่งก็ไม่ใช่ทุกข์สุดโต่งก็ไม่ใช่แต่มันมีความสมดุลอันหนึ่งเนี่ยที่จะเป็นความงดงามที่สุดงั้นตัวนี้เป็นเรื่องที่สอดคล้องได้ทุกอย่างแม้เป็นปรัชญาที่เป็นความจริงจนกระทั่งเป็นความจริงที่ยิ่งใหญ่ในเรื่องของทางพ้นทุกข์ก็ทางสายกลางใช่ไหมแล้วก็ความพอประมาณคนที่จะพอประมาณได้ต้องมีปัญญาไหม ต้องมีปัญญานะแล้วต้องเราเนี่ยจะต้องรู้ทั้งหมดแล้วก็มาประมวลผลได้คนมีปัญญารู้ทุกอย่างแต่ทำให้สมดุลมีไหมเคยเจอไหมคนรู้มากเนี่ยแล้วไปเจอแล้วเราเนี่ย เหนื่อยแล้วเราก็รู้สึกว่าขัดแย้งแล้วเราก็รู้สึกว่าไม่มีความสุขกับคนรู้มากเลยเป็นรู้มากที่มาจับผิดรู้มากที่ ยึดแล้วก็ไม่สามารถทำงานร่วมได้เนี่ยทั้งที่รู้มากมีไหม มีนะอันนี้เขาเรียกว่าสมดุลพอประมาณไหม แล้วเป็นเรื่องของการที่เอามาวิเคราะห์ใช้ไหม พหูสูตรเนี่ยจำเป็น แต่อันที่สองเนี่ยคือในมงคลคืออะไร รู้ ศีล นะพหูสูตรเนี่ยเรารอบรู้แต่รู้ศีลเนี่ยคือการที่รู้ศิลปะในการที่นำมาประยุกต์นำในงานสร้างสรรค์คือนำมาประยุกต์ใช้อ่ะ ในการสร้างสรรค์เนี่ยมันมีหลักการทฤษฎีแต่ออกมาเป็นผลงานเนี่ยออกมาเป็นรูปแบบในการที่จะสร้างสรรค์ในการที่ทำงานร่วมกันเนี่ยมันต้องมีรู้ศีลใช่ไหมเสร็จแล้วก็มีวินัยก็คือการเอามาวางรูปแบบการประพฤติปฏิบัติฝึกตนแล้วมันถึงจะออกมาเป็นวาจาสุภาษิตอันนี้ก็เป็นพระคาถาที่สองของมงคลสูตรนะ งั้นตัวนี้สำคัญมากนะสมดุล นะ พอเพียงนะทางสายกลางนะพอประมาณในสัพพุริสธรรมเนี่ยในการที่วิเคราะห์เนี่ยและเป็นปัญญาหมดเลยใช่ไหมในการที่เราเนี่ยจะสามารถ ทำให้ชีวิตของเราเนี่ยสมดุลแล้วก็ผลออกมาเป็นบุญเป็นความสุขได้เลยอ่ะ